สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 6 นะครับ มกราคมปี 2568 นะครับ ส่งมอบ 1 คันนะครับ FC จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านเรียบร้อยนะครับ คันนี้ดาวน์อยู่แค่ 20,000 บาทนะครับลูกค้าดาวน์ 20,000 บาทจบนะครับกับ Isuzu นะครับ 1.9 ปี2000 Highlander ตัวสูงนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแคปเปิดได้นะครับ ตัวสูงสภาพสวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบให้ลูกค้ากันนะครับ นี่เลยนะครับ แคปเปิดได้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอศรีสมเด็จนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบให้คุณพี่นะครับถึงบ้านเลยนะครับ นี่อาชีพค้าขายตามตลาดนัดนะครับ แต่มีลูกค้ามีเครดิตนะครับ ลูกค้ามีเครดิตกันนี้ได้ดาวน์20,000จบเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมองหารถอยู่นะครับ ตอนนี้อยากใช้งานก็ต้องที่ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ โทรหาได้เลย 0985984026 นะครับ จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานไปสวัสดีลูกค้ากันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีคุณพี่นะครับ
ครับ
มาถึงแล้วนะครับอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อำเภอจังหาร
จังหารด้วยศรีสมเด็จเนี่ย
ตั้งหารตั้งหาร
จังหารนั่นวามัน
จังหารตัว่
เอาไหม
เขตชายแดน
มันบ่ได้มันคนละฝากเลย
คนละฝากศรีสมเด็จเอาครับ
ไม่เอาไหม
เอาไหมเลยบ่
บ่เป็นหยังครับบ่ต้องเป็นเริ่มไม่คือจังหารคือจังหาร
เอาเลย
แต่ว่าผมว่าศรีสมเด็จมันอยู่ไกลกันนะครับมันคนละฝั่งนะครับ
มันคนละ
วันนี้นะครับมาส่งให้พี่ชายแล้วก็มามอบเสื้อนะครับ มัน มี2ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเสื้อสวยๆนะครับให้นะครับ
ครับผม
ปลาล่ามอบให้แล้วมือจำน้ำมือมัดจำรถนะครับ เดี๋ยวผมเป็นหยัง ไปหาผมอีกอยู่ร้านเดี๋ยวผมมาให้อีกปลาล่านะครับแมนธิดานะครับวันนี้นะครับวันที่ 6 มกราคมปี 2568 นะครับ วันนี้กับเจ้าอีซูด้านหลังผมนี้เป็นอีซู ดีแม็ก นะครับ 1.9 ปี 2016 นะครับ วันนี้ลูกค้าดาวแค่ 20,000 บาทนะครับ มันอยู่ที่เครดิตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ บางเคสไม่ได้ดาวสักบาทก็มีนะครับ จ่ายเฉพาะประกัน บางเคสอาจได้ดาว 50,000 60,000 70,000 แล้วแต่ว่าเครดิตของลูกค้าแต่ละคนนะครับ เครดิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ คนเครดิตดีเฮ็ดหยังก็ได้ครับ ออกในคันก็ได้บ่ยากครับ คนติดเครดิตอย่าเพิ่งโทรมาครับยังบ่ได้ตอนนี้ครับ วันนี้เป็นยังไงแม่พี่
ก็ อันนั้นอยู่ดีอยู่
ไปลองขับเบิ้ง
ลองแล้วลองแล้ว
นี่คือเสียงจากลูกค้า เพิ่นบอกว่าเก่งนะครับ เพราะว่า <laughs> อยากอาย <laughs> ผมขออนุญาตถ่ายทำคลิปลงไปใน YouTube นะครับ เพราะว่าเราจะถ่ายทำลงใน YouTube แล้วก็เพจนะครับ เพราะว่าการันตีว่าเรามาส่งมอบลูกค้าจริง และที่สำคัญนะครับ ใครที่ซื้อออนไลน์ห้ามโอนมัดจำนะครับ ไม่มีการโอนมัดจำนะ ถ้าซื้อออนไลน์ นอกจากว่าลูกค้าไปดูรถที่เต็นท์ตัวนี้มัดจำได้ แต่ถ้าออนไลน์ถ้าไม่ซื้อเงินสด ผมจะไม่ให้มัดจำนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะนะครับ ถ้าทัก Messenger ไปหา บอกว่ารถคันนี้สวยคันนี้สวยสนใจคันไหนให้โอนมัดจำมาตัวนี้จะไม่ได้ไม่มีนะครับ ลูกค้า วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับเอาฝากโซโลแกนเลยนะว่าเลย
อย่างว่าลืมแล้ววะ
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว
บ่มีอีกแล้วนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอพาดูรถก่อนนะครับ
เว้าเก่งพอแล้วหาเงินเด็ก
<laughs> ก่อนจะจากกันไปนะครับคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max 1.9 อย่างที่ผมว่านะครับ มาส่งถึงที่หน้าบ้านจริงแท้แน่นอนนะครับคันนี้เป็นหมายเลขทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนที่สำคัญนะครับ ก็ถามว่าสภาพเป็นยังไงสีสันสวยนะครับ ก็คือตามที่เห็นเลยนะครับ เบาะแคปเบาะหนังนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้ใหม่เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ลูกค้าดาว 20,000 บาท ค่างวด 7,022 บาทนะครับ คันนี้ 72 งวดนะ ไม่ใช่ 84 นะครับ หลายที่อาจ 84 คันนี้ 72 งวดนะครับ แล้วก็ ทำสัญญาคนเดียวไม่มีคนค้ำนะครับ ไม่มีคนค้ำหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายเดิมถามว่ารถเคยทำสีมาไหมเคยทำแต่ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนท้ายด้านท้ายฝั่งซ้ายเดิมนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นสภาพของเดิม ตัวนี้นะครับเพราะลูกค้าเข้าไปตรวจสอบแล้ววันนั้นนะครับ ครับแล้วลองแล้ว จวดว่าพี่
จวดจวดครับจวด
จวด
ทายเบิ่งตรงนาให้เพื่อนเบิ่งน้ำแน่ครับพี่
เนี่ยนะครับทุ่งนานาปีนาปังอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนานะครับ ออกได้หมดนะครับ อาชีพค้าขายนะครับ ได้หมดนะครับ มันอยู่ที่อาชีพของลูกค้านะครับ บางเทื่อบางคนนะครับ ลูกค้าที่โทรมานะพี่เนาะบอกตรงๆเนาะว่า อันพี่เฮ็ดนาเฮ็ดหน้าบอเฮ็ดหยังพี่รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองจับจอกรับไว้ไทยรายวันนี่แหละอยากฟรีดาว มันเป็นไปบ่ได้ครับบอกอีหลีเจอแบบนั้น บอกว่ารับเหมาเฮ็ดบ้าน ตามหมู่บ้าน รายวัน อยากจะฟรีดาว บางทีก็มันไปไม่ได้จริง ๆ อันเนี้ย ผมบอกได้ว่าอันบางทีบ่อยากตัดสายดอก แต่ว่ามันไปบ่ได้จักจะไปเน่นใส่ให้ ตัวนี้นะครับ รับประกันเครื่องยนต์นะพี่เด้อ3 เดือนหรือ10,000 กิโลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์อีก1 ปีทางไฟแนนซ์ธนาคารเขาทำให้นะครับ เครื่องเกียร์มีปัญหานะครับ เขาสามารถเช็คเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ สมมติว่าเครื่องพังเกียร์พังนะครับ ภายใน1 ปีเนี่ย ประกันเขาจะประกันอะไหล่ค่าอะไหล่ให้นะครับ ค่าอะไหล่แต่ค่าแรงของพนักงานของศูนย์เขาเราจ่ายเองนะครับ อันนี้คือ1 ปีเราแถมให้นะครับ อันนี้4,500ครับ แถมให้ประกันตัวนี้ แต่สวยๆกุญแจนะครับ มันมีจากลูกนะพี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ
ดอกเดียวมีดอกเดียว
นะครับ
ต้องไปปั๊มเอา
กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เป็นอีสุแท้นะครับ เป็นของมันอยู่ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นะครับ เครื่องถามว่านิ่มไหมนิ่มนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สภาพเครื่องเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าขายรถยังไงไม่ดูท่าห้องเครื่องนะครับ เราก็จะพาดูนะครับ วันนี้นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับกรองอากาศเปลี่ยนลาเป่าให้เรียบร้อยทำความสะอาดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ แผ่นเพจเดิมนะ ตัวนี้นะครับ น้ำมันเครื่องค่อนข้างที่จะใสนะใสอยู่นะตัวนี้ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืน น้ำมันเครื่องกรองเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ไฟ daylight ไฟนะครับ พี่เช็คไฟก่อนเลย เปิดเบิดเลย เปิดเลยครับ เช็คไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็เช็คไฟให้ลูกค้าตรวจสอบรถดูก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบอยากได้รถมือสองนะครับ โอเคครับนะครับ ไฟท้ายด้วยไฟท้ายไฟเบรกเหยียบดูให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยแตะเบรกนะครับ นี่คือการตรวจสอบรถก่อนที่จะลูกค้าจะรับรถนะครับ โอเคครับ นะครับ โอเคครับ นะ ออกหมดครับ เรียบร้อยครับ
อันนี้ยังนี่อันนี้ยังนี่
มา
อันนี้ใช่ยังนี่
เดี๋ยวผมสอนตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ เดี๋ยวผมพาดู
ปรับยัง
ปรับเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งวิธีการนะครับโอเคครับขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณนะครับฝากร้านให้แน่จังหน่อย
ครับครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ อย่างนี้วะ
สัตว์เชียก็ดี
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ฝากให้ลูกค้าที่ยังไม่ได้รถตัดสินใจนะครับพี่
ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้รถก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ
นะครับ
ครับผม
สั้นๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าไปส่งมอบกันที่ไหนครับสำหรับวันนี้ลูกค้าอำเภอจังหารเรียบร้อยนะครับส่งมอบเรียบร้อยครับ
ครับครับ